ทั้งชีวิตแต่เขาเก็บเงินมาได้ยี่สิบกว่าล้านที่ซื้อทอง
อ่า
เงินหายไปเนี่ย เอาไอ้ที่เหลือเงินวัดนะสิบ้านมึงซื้อไว้เนี่ยรถ
บ้านสนามบินน้ำที่ดินนครปฐมที่ดินกาญจนบุรีอย่างเงี้ยแล้วเงินมาจากไหน
ใช่ ใช่
ถ้าเกิดบอกญาติโยมทำบุญมาแล้วเก็บเงินส่วนตัวมีอยู่ยี่สิบล้าน
อ่า
อันนี้คือความสงสัย
ใช่แล้วรถนี่มันสัมผัสได้จริงนะมันเป็นของจริงนะพาไปดูได้
มีรถด้วย รถของวัดหรือเปล่า
รถของเขาเขาซื้อมา
รถอะไร
ไอ้รถโบราณไอ้รถรุ่นเก่าๆ
รถโบราณ
อ่ะใช่มันเป็น
รถแบบโบราณโบราณอ่า
อ่าไอ้ที่มีตูด
แบบโบราณโบราณอ่า
อ่าไอ้ที่มีตูด
อ่า
ตูดแหลมๆอ่ะ
หางปลาเนี่ยเหรอ
อ่าเปิดประทุนได้
ซื้อไว้ซื้อไว้ทำซื้อไว้ซื้อไว้ทำไม
ก็ก็มีอยู่สามสี่คัน
อืม
โอ้นึกว่าคันเดียวสามสี่คัน
อ่าเขาก็ใช้สไตล์เดิมอยากได้อย่างงู้นนี่ไปซื้อถูกๆจากโยม
เก็บไว้ที่วัดเหรอ
ใช่ตอนนี้เขาให้ ไอเนี่ยช่องบางช่องเนี่ยถ่ายละครเนี่ยเช่าไป
โอ้
อืม
เดี๋ยวท่านเจ็ดสิบหกแล้วท่าน ท่านจะมีไปเพื่ออะไรสิ่งต่างๆเหล่านี้
อ่าก็ทำธุรกิจเป็น